ระยองกับปทุมธานีครับพี่อาลี มุมแดงนี่เพชรมงคลครับมาจากระยองครับปีนี้อายุ สิบหก ปี เดินทางมาจากระยองครับส่วนนักชกมุมน้ำเงินครับชื่อเพชรสีแดงแต่อยู่มุมน้ำเงินครับ รุ่นเดียวกันครับอายุอายุ สิบหก ปี ลูกศิษย์ของแชมป์ใจเพชรครับเจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่อง วันนี้ก็ฝันสลายไปครับ พาลูกชายมาชิงแชมป์ แล้วก็อกหักกลับบ้านไปแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ไปฟิตซ้อมมาแล้วก็มาล้างตากันใหม่ครับอนาคตยังเจอกันใหม่ได้
ดูว่าน่าจะปล่อยเวทขึ้นมาหน่อยนะเขาบอก
ครับผม
อ่าเพราะเวทนี้ก็ทำได้แต่ว่าจะตึงไปหน่อย
ตึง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 แล้ว
ดูว่าถ้าปล่อยมาในรุ่นหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์น่าจะแข็งแรงขึ้นแหละครับ
ใช่ครับก็ถือว่า รู้สึกมันเหนื่อยๆนะ <laughs> ชนะสักคนก็ยังดีนะ
มาดูว่าเพชรสีแดงนี่อย่างที่บอกนะครับสดเหลือเกินนะครับโอ้ค่อยขยับ เขี่ยเท่านั้นครับ
พยายามอาศัยจังหวะเนี่ยครับ
ห่วงแทนเหมือนกันครับนี่แหละครับเอาละครับ
การยืนมวยก็ดีด้วยนะครับก็อยู่ที่ว่าเพชรสีแดงแล้วนะครับจะเบียดได้ขนาดไหนนะครับ
เข้านะครับ เพชรมงคลแดงเพชรสีแดงมุมน้ำเงินเอกครับ
ทีมแรกนะ
โอ้ยดูนี่ครับ
ผมยังไม่ผมยังไม่เร่งสีแดง
ครับอย่าเพิ่งด่วน
หลายๆกระเบียดนิ้วเนี่ยชิวๆไง
ยังครับยังครับเพชรดำยังไม่เขตแดนของเขาครับ มัดอ้าวต่อยเก่านี่ยังออกอาการหนักใจครับเอาละครับหมดยกที่สองครับ
อยู่แค่ห้าหมื่นนั่นเลยครับ เดี๋ยวก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆครับเบียดในแล้วตีเข้าไปเด้งเข้าไปครับตีเข้าไปโว้
อยู่ห่างในอันตรายครับเพชรสีแดงเตะขวาครับโอ้ลูกนี้เตะลอดกาตรงแข้งเข้าไปหาครับเพชรสีเรื่อยครับเพชรสีแดงเดิน
ครับจับแยกครับเตะซ้ายเพชร
เดินหน้าลุยต่อครับเพชรสีแดงแทงซ้ายขวางเอาไว้เพชรมงคลพยายาม
เนี่ยเออบูกับหมุนแล้วครับอ้าวตอนนี้ตอนนี้
ไปก่อนครับเพชรมงคลสับต่อเข้ามา
คนก็คือย้ายหาตัวเจอครับ หน้าที่ของเพชรสีแดงก็เนี่ยครับต้นคออยู่ตรงไหนครับหายใจลดเข้าไปครับหมัดนำเจอศอกศอกคืนซ้ายเพชรสีแดงช้าไม่ได้ช้าไม่ได้ช้าโดนซ้ายครับแทงเข้าไป อ่า จังหวะไม่เตะเตะไม่เตะก็หมัดมาหนึ่งสองแทงขวาแทงคืน แล้วจังหวะสุดท้ายครับพยายามนี่ครับแม่มีแช่มีโชว์ครับ
เอาละครับมาดูกัน
อ่าใครจะคว้าไปครับ
ยกที่สี่นะครับออกมาเดินเบียดปล้ำในแล้วครับอาชีพถนัดโอ้โห
เป็นรองครับพอจับในโอ้ยลูกนี้แข้งซ้ายสูงครับอ้าว จับในต่อครับ
ยังต้องเบียดปล้ำในไปยืนคุยไม่ได้โอ้โหดูนะครับได้ความแข็งแรงเลยครับเพชรสีแดงแล้วก็เลยนะแต่ละเม็ดในเล่นเอาหยุดไปเหมือนกันนะครับเพชรสีแดงเอาไม่สนแล้วครับแล้วครับโอ้โหเอาเข็นลงไป
อ่า
สถานการณ์คับขันแน่นอนเอาแล้ว
ต่อยขวาเพชรมงคลเอาแล้วครับสถานการณ์ก็ถือว่าชิงดำกันไกลๆเลยครับมวยคู่นี้ เอาค่อยๆขยับตั้งแต่ต้นยกเลยนะครับเพชรมงคลซ้าย มาดูแล้วครับ เพชรสีแดงเพชรสีแดง
มาแล้วเพชรมงคลเพชรมงคลมาแล้ว
ก็ต้องขยับเข้าไปสองนาทีเลยนะครับนี่นะครับซ้ายจะลดน้อยถอยไปเหมือนกันนะครับเพชรมงคล
ครับ
มีออก
ย้อยๆแล้วหรือเปล่าล่ะครับเตะซ้ายเตะซ้ายแต่ว่าร่างกายอะครับ อืมอ่าหมดยกสุดท้ายครับ
อย่างสนุกเลยครับมวยคู่นี้